อาจารย์คะ เวลาอาจารย์เขียนพวกนี้เขาจะเรียกว่าศัพท์ประชาสัมพันธ์ศัพท์ทางการเขียนเขาจะเรียกเขียน synopsis คือเขียนสรุปเขียนอะไรสั้นๆออกมาอ่ะเรามาดูเมื่อกี้ปฐมวัยเรามาดูกิจกรรมกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ตรงนี้เราต้องเติมคำว่าทักษะ มันจะมันจะมีเป็นคำเฉพาะของมันค่ะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทักษะกระบวนการทางวิทย์คณิตเนี่ยนะคะต้องมีเป็นศัพท์เฉพาะเลยนะคะทักษะเป็น process skill ของทางที่เขา scientific process skill นะคะเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมนะไม่ต้องเรื่องหรอก ส่งเสริมทักษะการคิดอย่างมีเหตุผลนะคะไม่ต้องรู้จักแล้ว เพราะส่งเสริมก็อยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะการตั้งคำถามไม่ต้องรู้จักนะคะการตั้งคำถาม การตั้งสมมติฐาน การคาดคะเน และต้องอยู่ติดกันใช่ไหมคะ และการค้นหาคำตอบ จากการทดลองด้วยตนเอง อาจารย์ดูนะ อาจารย์ว่าคำตอบมันต้องอยู่ใกล้ชิดกับคำถามไหม พอตั้งคำถามแล้วก็มักอยากจะรู้ว่าคำตอบคืออะไร แต่นี่มันห่างไกลกันจังเลยนะคะ มันจะมีสมมติฐาน คาดคะเน แล้วมันจะมาถึงคำตอบ ก็ตั้งสมมติฐานก่อนนะคะคาดการคาดคะเน แล้วก็การตั้งคำถามและการค้นหาคำตอบ มันจะได้เกิดสัมพันธ์ของประโยชน์ให้มันดีขึ้นนะคะ เพราะจริงๆการตั้งสมมติฐานเนี่ย มันก็คือการคาดหมายคำตอบไว้ล่วงหน้า เพื่อจะได้ไปหาคำตอบที่ดีที่สุดจากที่เขียนไว้เนี่ยว่าด้วยตนเองเนี่ยนะคะ และตรงนั้นก็ต้องเคาะหนึ่งเคาะใช่ไหมคะ จนเกิดเป็นองค์ความรู้จนเกิดเป็นองค์ความรู้ องค์ความรู้นี่อีกนะอาจารย์ ตอนนี้มันเป็นศัพท์ที่คนเขาใช้ เป็นศัพท์ปัจจุบัน มันแปลมาจากคำว่า body of knowledge นะคะ แรกๆอาจารย์งงไหมมันทำไมองค์ความรู้ต้องเป็นราชาศัพท์ด้วย ความรู้ต้องเป็นองค์ ความรู้ไม่เป็นตัวไม่ได้เป็นอันไม่ได้เป็นชิ้นไม่ได้ เอ๊ะ ภาระงานที่เราให้เด็กทำที่เรียกชิ้นงานเรียกองค์งานก็ไม่ได้เนาะ พวกนี้เป็นศัพท์ที่เขาใช้กันจนทางการศึกษาแล้วยอมรับกันนะคะ องค์ความรู้คือ body of knowledge อย่างวันนี้ดิฉันบรรยายไปคือ knowledge แต่ body of knowledge แต่ละคนต่างกันนะคะ body of knowledge ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์สรุปความรู้ได้แค่ไหน และความรู้นั้นตกผลึกอยู่ในตัวอาจารย์ อาจารย์นำไปใช้ได้อย่างไร ส่วนนั้นคือ body of knowledge นะคะ เขาถึงใช้คำว่า body body ใคร body มันนะได้ body ใหญ่ body เล็กก็ว่าไปนะ คนไทยก็แปลเป็นองค์ความรู้ องค์ความรู้นะคะบางคนเขาก็ตัดทิ้งเขาก็มองว่าความรู้ไม่ใช่ราชาศัพท์ทำไมต้องเป็นองค์ ทำไมต้องเอาลักษณะนามมาใส่ตรงนี้แต่พวกนี้มันก็พูดยากอาจารย์ ถามว่ามันเป็นศัพท์บัญญัติไหมมันก็ไม่ถึงขั้นแต่ว่าเราใช้กันจนเรายอมรับ เหมือนอาจารย์ให้เด็กทำงานน่ะแล้วอาจารย์บอกว่าชิ้นงาน อาจารย์ว่าใช้ถูกไหมชิ้นงาน จริงๆชิ้นเป็นลักษณะนาม ใช่ไหมคะมันคืองานหนึ่งชิ้นงานสองชิ้นงานชิ้นโบแดงงานชิ้นที่แย่ที่สุดที่ดีที่สุดแต่เขาใช้กัน ที่ถูกคือผลงานผลงานที่เราให้นักเรียนทำผลงาน พอใช้ชิ้นงานบางคนบอกไม่ดีเลยใช้ภาระงานก็แล้วกัน ภาระงานเป็นไงอยากทำไหมอะไรที่เป็นภาระ แต่อยากทำไหมที่เป็นผลงานแล้วได้โบนัสเออทำดิฉันยังไม่เรียกเลยชิ้นงานอาจจะพูดบ้างแต่เวลาเขียนจะเขียนคำว่าผลงานนะคะพอได้ได้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับการเขียนนะคะอ่ะทีนี้ข้อใหญ่ใจความวันนี้ที่อยากจะพูดนะคะที่เห็นอาการแล้วก็คือรายงานการประชุมค่ะ อืมอ่ะลองดูที่นี่นะคะอันนี้เป็นกิจการนักเรียนไม่เป็นไร อาจารย์จะได้ไปสอนเด็กนะคะแต่เด็กก็ตามตามอาจารย์นั่นแหละนะคะอ่ะรายงานการประชุมครั้งที่หนึ่งว่าไปนะคะอืม อาจารย์คะปกติเขายังไม่เขียนคำว่าเปิดประชุมนะ เขาจะต้องบอกว่าผู้เข้าประชุมว่ามีใครก่อนนะคะ มีใครก่อนมาก่อนนะคะผู้ขาดประชุมเออมีใครคือเช็คให้ครบองค์ประชุมก่อน แล้วถึงจะบอกว่าเปิดประชุมหรือเริ่มประชุม แต่ถ้าเปิดเลิกประชุมก็ต้องใช้คำว่าปิดแต่ถ้าเริ่มก็ต้องใช้เลิกแต่ปัจจุบันนี้เขาใช้เปิดกับปิดมากกว่านะคะเปิดประชุมก็คือกรรมการครบองค์ประชุมแล้วประธานก็เริ่มบรรยายเริ่ม ไปตามวาระนะคะอ่าอาจารย์คะนี่ก็ช่วย แก้ตรงนี้นะคะอ่านะคะนี่นี่คือนี่คือระบบที่เขาใช้กันทั่วประเทศนะคะทีนี้ฝากไปแก้เด็กนิดนึงอย่าไปเรียกเด็กเป็นตัวเลยค่ะสสนั่นก็คือเป็นตัวเป็นตัวแทนเราเขาเรียกผู้แทนศัพท์จะสวยกว่าไหมคะผู้แทนอย่างนั้นเห็นนักเรียนมาเป็นตัวตัวเลยนะผู้แทนผู้แทนนักเรียนนะคะอ่าผู้แทนนักเรียนนะคะอ่าอ่าแล้วก็ผู้ขาดประชุมปุ๊บบังเอิญเป็นการประชุมของเด็ก ก็เลย ไม่มีการขาดประชุมเพราะคุณครูบังคับนะคะ อ่ะอาจารย์ดูนะวาระที่หนึ่งเรื่องแจ้งเพื่อทราบนะคะเด็กเขียนเนี่ยอาจารย์มองเห็นไหมคะวาระที่สอง เรื่อง รับรองรายงานประชุม ไม่ต้องเขียนว่าการรับรองนะคะที่จริงถ้ามีการรับรองรายงานประชุมมันจะต้องเขียนเป็นวาระที่หนึ่ง นะคะแต่เด็กเขียนบอกว่าไม่มีเนื่องจากเป็นการประชุมครั้งที่หนึ่งอาจารย์ก็เขียนค่ะมีอยู่กลุ่มหนึ่ง ไม่ต้องไปใส่ค่ะมันรู้กันเองโดยสิ้นเชิงว่าการประชุมครั้งที่หนึ่งจะไม่มีเรื่องวาระสืบเนื่องกับวาระรับรองเพราะว่า มันเริ่มแรก นะคะยกเว้นยกเว้นว่าเป็นครั้งที่หนึ่งของปีนี้แต่มีครั้งสุดท้ายของปีการศึกษาที่แล้วของพศที่แล้ว ทับเนี่ยข้างหลังเนี่ยคือปีพศนะคะไม่ใช่ปีการศึกษา นะถ้ามัน เป็นกรรมการชุดใหม่ที่ต้องดำเนินการต่อจากกรรมการชุดเดิม เรื่องนี้ยังจำเป็นนะ เพราะการเขียนรายงานการประชุมเป็นการบันทึกเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวกิจกรรมที่ทำ นะ คณะกรรมการโรงเรียนชุดใหม่ ขึ้นมาเมื่อปีการศึกษา สองห้าห้าหกสมมตินะคะจะขึ้นเนี่ยนะคะยังต้องรับรองรายงานการประชุมของสองห้าห้าห้า คือต้องเอามาดู ต้องมาดูนิดนึงเพราะจริงๆบางครั้งมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่หรอกนะคะอย่างอย่างคณะดิฉันเนี่ยนะคะ ผู้แทนอาจารย์ก็ยังจะคงอยู่ หัวหน้าภาคยังคงอยู่จะเปลี่ยนเฉพาะทีมบริหาร นะคะแต่ขณะเดียวกันถ้าทีมบริหารยังไม่หมดวาระหัวหน้าภาคหมดวาระก็ต้อง ออกไปแล้วคนใหม่เข้ามาคือในองค์ในในการประชุมครั้งหนึ่งเนี่ย ถ้าองค์ประชุมครั้งนั้นมีทั้งคนเก่าคนใหม่อยู่อยู่ปะปนกันอาจารย์ต้องรับรองทุกครั้ง แต่ถ้าเริ่มชุดใหม่หมาดๆเลยเอาไม่เป็นไรได้นะคะทีนี้ไม่ต้องไปเขียนค่ะเพราะมันรู้กันโดยระเบียบการสอนการจดรายงานประชุมว่า มันไม่มีวาระสืบเนื่องกับวาระ รับรองรายงานการประชุมไม่ต้องไปเขียนนะคะเอาดูผู้ใหญ่ดีกว่านะคะแต่เด็กก็เรียนแบบผู้ใหญ่มาเพราะมีผู้ใหญ่อยู่ชิ้นหนึ่งก็เช่นนี้เหมือนกันเห็นไหมคะอาจารย์เห็นไหมคะท่านเขียนบอกว่า ระเบียบวาระที่สองรับรองรายงานประชุมไม่มีเนื่องจากเป็นการประชุมครั้งแรกวาระที่สามเรื่องสืบเนื่องไม่มีเนื่องจากประชุมครั้งแรกอันนี้ไม่ต้องทำมันเลยไม่ต้องทำมันเลยไม่ยังไงมันก็ไม่มีค่ะไม่ต้องไปเขียนให้เปลืองพื้นที่เปลืองกระดาษด้วยนะคะเสียเวลาพิมพ์ด้วยนะคะอ่ะ ทีนี้เรื่องแจ้งเพื่อทราบนะคะเวลาอาจารย์เขียนเรื่องแจ้งเพื่อทราบเนี่ย อาจารย์ต้องแยกนะเรื่องแจ้งเพื่อทราบต่างไงกับเรื่องพิจารณา เพราะดิฉันอ่านแล้วเรื่องพิจารณาของอาจารย์ก็คือเรื่องแจ้งเพื่อทราบ เรื่องแจ้งเพื่อทราบก็คือแจ้งแล้วจบไม่ต้องทำอะไรกันต่อ แต่ถ้าพิจารณามันจะต้องมีการแสดงความคิดเห็นเพื่อลงมตินะคะอ่ะอันนี้เรื่องแจ้งเพื่อทราบโอเคนะคะท่านก็แจ้งว่ามีการจัดกิจกรรมสีพิคุณเกมอะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะทีนี้อยากจะให้อาจารย์ดู พิจารณานะคะ การแข่งขันกีฬาสีพิคุณเกมภาคเรียนที่หนึ่งว่าไปนะมีการแข่งขันทั้งหมดสามชนิดกีฬาได้แก่ โอ้ยอันนี้เรื่องแจ้งเพื่อทราบนะ นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่โดยเริ่มแข่งขันในวันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเวลานี้จึงขอความร่วมมือครูแต่ละวิชา นะปล่อยนักเรียนลงมารับประทานอาหารตรงเวลา นี่ไม่มีการพิจารณาอะไรเลยแต่ถ้าสมมติว่าเราจะลงมติกันว่าครั้งนี้จัดกีฬาพิกุลเกมเนี่ยเราจะแข่งกีฬากี่ประเภทสิคะ ถึงต้องพิจารณาเราก็จะเขียนว่า สี่จุดหนึ่ง นะการคัดเลือกกีฬาประเภท การคัดเลือกประเภทกีฬาที่จะแข่งขันนะคะผู้รับผิดชอบกิจกรรมหรือประธานนะคะเสนอให้ที่ประชุม นะคะช่วยกันพิจารณาคัดเลือก กีฬา นะที่จะนำมาแข่งขันในพิกุลเกมครั้งนี้ ที่ประชุมพิจารณาแล้วมีมติให้แข่งขันกีฬากี่ประเภทนี่ถึงจะเป็นเรื่องพิจารณา อันนี้มันแจ้งเพื่อทราบธรรมดา นะอาจารย์จำไว้นะเวลาอาจารย์จะพิจารณาอะไรคือเราต้องขอความเห็นจากคนนะคะคณะกรรมการมีหน้าที่แบ่งความรับผิดชอบอย่างนี้ เอกสารแนบก็สั่งบอกมาแล้วมาแจ้งเพื่อทราบทำไมอ่ะ แต่ถ้าพิจารณาก็คืออ่าหน้าที่ความรับผิดชอบของกรรมการ อ่าแล้วก็ที่แล้วก็ประธานเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา จัดสรรหน้าที่ตามความเหมาะสมที่ประชุมพิจารณาแล้วมีมติให้อาจารย์สมชายนะคะชอบหลับในห้องใช่ไหมคะอ่าก็เป็นฝ่ายสันทนาการอะไรก็ว่าไปนะคะหรือคุมนักเรียนอะไรก็ว่าไปอาจารย์ธงเป็นอะไรดี ฝ่ายเก็บงานอะไรก็ว่าไปมันต้องมีการตัดสินใจค่ะอาจารย์ต้องมี decision making แต่ไม่ใช่อยู่แจ้ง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  แล้วเอามาอยู่พิจารณาไม่ใช่นะคะอย่างนี้จะเรียกว่า เผด็จการประธานเผด็จการทุกอย่างทำมาหมดแล้วแล้วมาให้ฉันพิจารณาทำไมวะก็แจ้งเพื่อทราบก็จบสิ ที่จริงเรื่องแจ้งเพื่อทราบเนี่ยไม่ต้องประชุมยังได้เลยแจ้งเป็นอะไรก็ได้คะ เอกสารนะคะบางโรงเรียนเขาก็แจ้งทางเมล แต่ประชุมมันต้องการความคิดเห็นโดยเฉพาะอยู่ในเรื่องพิจารณาอ้าวไหนๆต้องมาประชุมพิจารณาต้องมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็แจ้งเพื่อทราบโอกาสนี้เลยลองปรับดูนิดสักนิดนะคะ สรุปแล้วเนี่ย มันไม่มีเพื่อพิจารณาตรงไหนเลยมันเป็นเพื่อทราบทั้งหมด โอ้ยอาจารย์สุใครหามาให้ดิฉันคะเนี่ยขอบพระคุณมากเลย เดี๋ยวจะต้องซีล็อกไว้ไปทำเป็น case study ให้อาจารย์พัสพงศ์บรรยายในครั้งต่อไปของใครคะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะเพิ่งเจอเหมือนกัน แต่ไม่ได้ไม่ได้เจอด้วยความอะไรนะเอ่อเจอด้วยความดีใจอาจารย์เวลาดิฉันเจอ concept ผิดๆนี่ดิฉันไม่เคย รู้สึกว่าอู้อาจารย์ทำไม เอ่อทำแบบนี้แต่ดิฉันจะดีใจว่าอู้ดิฉันเจอเคส เหมือนหมอนะคะเจอคนไข้อาการหนักหมอชอบเพราะหมอได้แสดงฝีมือชอบมากชอบมากไม่เคยเจอ แล้วการสอนรายงานการประชุมที่คณะครุศาสตร์จริงไหมชวินก็ไม่สอนอย่างครูสอนใช่ไหมก็อาจารย์ก็บรรยายไปเพราะอาจารย์เองก็ไม่เคยเป็นเลขาที่ประชุมอาจารย์ดิฉันสิบสองปีนะคะบอร์ดคณะนะคะ <laughs> ต้องวิ่งจากคณะทำประชุมมหาลัยนะคะเอ่อเรื่องพิจารณาคือสิ่งที่จะต้องมาขอ การตัดสินใจซึ่งเราเรียกว่ามติจากที่ประชุมนะคะ เวลามติเนี่ยบางคนเขาก็ต้องจดนะคะว่ามติเป็นเอกฉันท์หรือมติโดยเสียงข้างมากมติโดยเสียงข้างน้อยไม่ได้นะคะเพราะมติต้องมากนะเอกฉันท์คือทุกคนเห็นด้วยนะคะอ่าโอเคไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ลองผิดลองถูกกันนะคะสนุกดีอืม อ่า เดี๋ยวแกจะหลับไปสวรรค์ชั้นโสรสจากดาวดึงส์ไปโสรสดูงานแกหน่อยเนาะ ดูงานแกหน่อยเนาะ นี่ อ่ะลุงสมชายเตือน ข้อความลง วุบวุบ อะไรของโรงเรียนเนี่ย เขียนดีๆหน่อยนะคะค่อยข้อความเผยแพร่ทางเว็บไซต์ต่อเต่ากะลันของโรงเรียน ดับเบิลยู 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 นี่คืออะไรคะเนี่ย <laughs> เอาให้ดีๆหน่อยนะคะเพราะไหนๆจะไว้โชว์คนอื่นแล้วนี่ค่ะข้อความเผยแพร่ทางเว็บไซต์ของโรงเรียนเว็บไซต์อย่าดอเด็กกะลันเหมือนธงนะคะต่อเต่ากะลันนะคะธงบอกแอร์ก็ว่าหนาวแล้วนะแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวตอนบ่ายธงร้อนแน่เลยห้องนู้นร้อนนะคะการชุมนุมลูกเสือเนตรนารีตรงนี้นะคะลุงขาดูก่อนค่ะดูหน้าพรทิพย์หน่อย <laughs> ตรงนี้ให้ลุงทำตัวหนาเพราะเป็นหัวข้อ นะคะหัวข้อนะคะ นะคะแล้วก็ เขียนนะขอเขียนนะคะพี่สมชายนะคะอ่าอันนี้ตัวหนานะคะ เรียกลุงแกโกรธเรียกพี่แล้วกันเนาะ ตัวตัวหนา ตัวหนานะคะแล้วก็ต้องย่อหน้าให้นี่สักนิดนึงนะคะนี่นารีและผู้กำกับเนตรนารี ก็ไม่ต้องผู้กำกับเนตรนารีสิคะเนตรนารีแปดคนและผู้กำกับ มันไม่ใช่ผู้กำกับลูกเสือนี่ก็รู้กันแล้วว่ากำกับเนตรนารีอ่ะเนตรนารีแปดคนและผู้กำกับนะคะตรงนี้ตัดทิ้งได้นะ นะ นำโดยครูสมชายเนื้อนุ่มอุ้ยตายแล้วแกชื่อสมชายเนื้อนุ่มแฮะแกไม่มีวรรคชื่อแกเลย ตอนนี้ต้องเรียกแกนะอาจารย์สมชายเนื้อนุ่มนามสกุลเดี๋ยวให้แกไปหาเอาดาบหน้านะคะ อาจารย์ขาชื่อกับนามสกุลต้องเคาะค่ะเคาะกี่เคาะพี่ปุ๊ สองเคาะสองเคาะนะคะ ปกติเราจะไม่ใช้คำว่านำโดยสำนวนที่เขาเขียนกันก็คือโดยการนำของครูสมชายเนื้อนุ่มนะคะ ไม่ต้องบอกว่าผู้รับผิดชอบกิจกรรมหรอกพออาจารย์นำใครไปไหนแสดงว่าอาจารย์รับผิดชอบไหม รับผิดชอบเอาเอาเอาพี่โดนตรงนี้แล้วนะนะ นะ เนตรนารีแปดคนและผู้กำกับโดยการนำของครูสมชายเนื้อนุ่มนะคะอาจารย์คะเวลาเราเขียนข่าวเนี่ย มันมักจะต้องเป็น past tense ภาษาไทยมันไม่มี tense ที่คำกริยาเหมือนเช่นสิงแซงซังริงแดงดังเหมือนภาษาอังกฤษแต่มันให้สังเกตคำกริยาช่วยนะคะ ถ้าบอกได้ทำได้กินกินแล้วแต่ถ้าจะทำจะกินกินหรือยังยังนะเดี๋ยวบอกจะไปเรียนกับอาจารย์พัสพงศ์ตอนบ่ายเนี่ยยังนะคะนี่ทำแล้วเขียนข่าวข่าวคือรายงานสิ่งที่เกิดมาแล้วนะคะ ได้เข้าร่วมงานนี้นี่นี่นี้ครั้งที่นี้โอ้ยแกไม่เว้นวรรคเลย เอาละเจอแล้วอาจารย์สุนี ระหว่างวันที่ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้าแสดงว่าแกไปยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ต้องบอกตั้งแต่ตั้งแต่นะคะระหว่างตรงนี้เป็นตั้งแต่นะคะ นะเออไม่ค่อยจะวะนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองเนื่องในก็ต้องเคาะ โอ้โห นี่ก็ต้องเคาะเคาะหมด
น้ำไม่มีจุด
โอ้นะไม่มีจุดด้วยวิใครตาดีอ่ะ นี่ตายแล้วตาดีมากดิฉันอยู่ตรงนี้ยังมองไม่เห็นเลยนะคะนะไม่มีจุดค่ะนะไม่มีจุดนะคะอืม
มีไม่มี
เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบแปดสิบห้าพรรษา เดี๋ยวเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอ้ย แล้วแปดสิบห้าพรรษานี่ใคร ราชินีพระเจ้าอยู่หัวใช่ไหมคะ พระเจ้าอยู่หัวสิบอ่าเนื่องในโอกาสเนี่ยพระพรรษาและอะไรเนี่ยและสิตรงนี้ต้องมีและ และ อืม ก็ต้องเนื่องใน ตรงนี้ กี่พรรษา
สามองค์ สามองค์ค่ะ
โอ้โห เยอะไปหมดเลย
สามองค์
เออ ต้องบอกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยเนื่องในวโรกาส เฉลิมเนื่องในครบแปดสิบ แปดสิบห้าพรรษา ก็ต้องบอกว่าของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะอ่า พร้อมเรียนรู้กิจกรรมทางทักษะ ลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดก็ต้องบอกว่ากิจกรรมนี้นักเรียนได้เรียนรู้เพราะมันยาวเกินไปเลยไม่รู้ว่าอะไรนะคะเพราะตอนแรกเป็นการเฉลิมพระเกียรติทั้งนั้นเนี่ยตรงนี้นะคะก่อนจะถึงคำว่าพร้อมเนี่ยตัดพร้อมไปเถอะกิจกรรมนี้นักเรียนได้เรียนรู้อะไรก็ว่าไปนะคะจบอันนี้คือการเขียน synopsis นะคะการเขียน synopsis คือการเขียนสรุปข่าวสั้นๆเอาอันเดียวหรือเอาสองอัน
อันเดียวก็น่วม
อันนี้อันนี้อันนี้ภาษาแบบท่านนะ เอาเรื่องเดียวหรือเอาสองเรื่องลักษณะนามให้ถูกต้องหน่อยเดี๋ยวแกบอกอุ้ยอาจารย์พูดแล้วอาจารย์ยังใช้อันคืออะไรแล้วก็อันหมดแล้วเนาะแต่มันไม่ไม่เป็นทางการไม่เป็นไรอ้าวอันเดียวก็น่วมแล้วอ่ะอาจารย์ดูผลไม้สองชนิด ไอ้ลูกเหลืองๆนี่เรียกอะไร พูดหลายคนรู้จักนะมะอึกมะอึกนะคะอาจารย์บทเวลาพูดบทมีตัวพยางค์มีคำสะกดด้วยพยัญชนะท้ายไม่ใช่มะอึกนะคะมะอึกมะอึก มะอึกมะอึกไว้ใช้ทำอะไรคะ เออรู้สึกผลประโยชน์ของมันจะประโยชน์ของมันจะอยู่แค่ทำกะพริกกะปิเนาะอ่า เวลาอาจารย์ทานทานน้ำพริกกะปิด้วยมะอึกอ่ะอาจารย์สังเกตนะคะ ผิวมันเป็นขนๆเหมือนลูกกีวีอ่ะมะอึกเนี่ยมันเป็นขีผิวผิวแบบเป็นขนๆระคายคอแต่มะกรูดก็ผิวขรุขระ เออดิฉันให้อาจารย์ดูมะมะอึกกับมะกรูดทำไม ดิฉันจะ ถามพูดตรงๆนะคะ ต่อว่านิสิตทุกคนที่ภาษาไทยขรุขระ นะคะด้วยคำของนมสต่อไปนี้นะคะนมสนะคะพระองค์เจ้ารัชนีแจ่มจรัสเนี่ยนะคะที่เขียนนิทานเวตาเนี่ยนะคะ ท่านบอกว่า ภาษาเขียนขรุขระเหมือนมะกรูดภาษาพูดขรุขระเหมือนมะอึก คนได้ฟังทั้งสิ้นยินแล้วนึกว่าคนถึกปัญญาผ้าขี้ริ้ว แสดงว่าการใช้ภาษาที่ดีเนี่ยมันสื่อให้เห็นถึงบุคลิกภาพของนักวิชาการความเป็นผู้มีปัญญานะเราไม่ใช่ตาสีตาสา ใช่ไหมคะเราเป็นคนมีการศึกษา ดังนั้นเวลาอาจารย์ใช้ภาษาไม่ดีมันคือคันฉ่องนะกระจกสะท้อนสภาพสะท้อนบุคลิกอาจารย์นะคะอาจารย์เขียนผิดผิดถูกถูกเลิศเล่อก็สะท้อนให้เห็นว่าอาจารย์เป็นคน ไม่รอบคอบนะคะ คนเขียนหนังสือผิดผิดถูกถูกเนี่ยโปรดสังเกตโต๊ะทำงานรกหมดเลยค่ะ รกหมดเลยนะคะแต่ถ้าคนที่เขียนหนังสือเรียบร้อยนะคะ งานพิมพ์รู้จักจังหวะวรรคตอนรู้จักย่อหน้านะคะย่อหน้าตรงนี้เพราะมันอันมันเป็นเรื่องใหม่ที่อยู่ภายใต้ย่อหน้านี้นะคะเนื้อหา cover อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็ แท็บแท็บนะคะเราเรียกแท็บใช่ไหมคะย่อเข้ามาย่อเข้ามาเออคนอย่างนี้จะเป็นคนที่จัดระเบียบคนอาจารย์คะแล้วสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ในระเบียบชีวิตอาจารย์ด้วยนะ อาจารย์เลินเล่อประมาทกับการเขียนชีวิตอาจารย์ก็อาจารย์ก็จะเลินเล่อเช่นประมาทกับการคบกิ๊กนะคะประมาทกับการใช้เงิน มันไม่ใช่นะอาจารย์คือสิ่งเหล่านี้ความประณีตความละเอียดอ่อนเนี่ย ถ้าอาจารย์ประณีตกับชีวิต อาจารย์มีรสนิยมในการใช้ชีวิตอาจารย์ก็จะมี ความประณีตกับภาษาเขียนนะคะคนมองภาษาเขียนอาจารย์ก็จะรู้ว่าโอ้โหคนนี้ไม่ใช่เล่นๆนะคนนี้ไม่ใช่ปัญญาถึกนะคะไม่ใช่คนถึกนะคะถึกคืออะไร ถึกคือทนเหรอเวลาเรานึกถึงถึกเรานึกถึงอะไรคะ ถึกควายทุยอะนะคะ คือท่านจะด่าแล้วเป็นควายอะไม่อยากด่าตรงๆแบบนั้นนะคะอ่ะจำกรนี้ไว้เพราะเดี๋ยวไปใช้ในห้องนู้นอีกเลยนะคะเอ้ยภาษาเขียนของเราวันนี้ขรุขระหรือเปล่าเอ๊ะภาษาพูดของเราขรุขระหรือเปล่าให้เพื่อนช่วยตรวจสอบซินะคะให้เพื่อนช่วยฝานผิวออกซิที่ขรุขระนะคะหรือไม่ก็อาจารย์เขียนแล้วอาจารย์ทิ้งไว้ก่อนอาจารย์ไปทำกิจกรรมอะไรสักพักว่าถ้าอาจารย์แก้ไขงานเขียนของอาจารย์ตรงนั้นน่ะ อาจารย์แก้ไม่ได้หรอกนกอยู่บนฟ้าไม่เห็นฟ้าปลาอยู่ในน้ำไม่เห็นน้ำอาจารย์ออกไปสักพักแล้วอาจารย์กลับมาอาจารย์จะเห็นข้อบกพร่องนะคะหรือไม่อาจารย์ก็วานคนอื่นนะคะชวนกันอ่านวานกันชมช่วยกันนะคะเพื่อให้การสื่อสารในการสื่อสารในองค์กรของเราโดยเฉพาะการเขียนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมันราบรื่นและมันแสดงถึงภาพลักษณ์ที่ดีงามของตัวเราเองและตัวโรงเรียนนะคะ